สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้ถือโอกาสมาถ่ายทอดสดไลฟ์สด เป็นครั้งที่ 4 ครับ 3 ครั้งที่ผ่านมาก็ได้พูดถึงว่ากว่าที่จะได้มาไลฟ์สดก็ต้องรอผู้มีอุปการะคุณกดติดตาม 50 ท่านก่อน ตามกฎกติกาของ YouTube ที่วางไว้ พอมีผู้ติดตาม 50 ท่านขึ้นไป ก็ถึงจะได้มาไลฟ์สดนะครับ วันนี้เป็นครั้งที่ 4 ได้ถือโอกาสแวะมาหามุมที่จะไลฟ์สดนะครับ ไปส่งลูกไปซ้อมดนตรีไทย มีโอกาสก็แวะเข้ามาไลฟ์สด เมื่อวานและก็เมื่อคืนนะครับที่ภูเก็ตฝนตกหนักมากนะครับ ทำให้น้ำไหลเซาะดินบ้างดินโคลนบ้างทรายบ้างนะครับ เกลื่อนถนนไหลไปตามถนนหนทางทำให้รถราผู้คนสัญจรไปมาไม่สะดวก ก็ตกมาได้ 2-3 วันแล้วครับสำหรับผู้ที่ทำการเกษตรก็ถือว่าโชคดีนะครับได้มีน้ำรดต้นไม้นะครับต้นไม้ที่ขาดน้ำมาหลายวันหลายเดือนก็จะได้เขียวงอกงามแตกยอดใหม่นะครับเพราะว่ามีบางท่านเล่าให้ฟังว่าเฉพาะค่าน้ำที่จ่ายรดต้นไม้นี่เดือนหนึ่งประมาณ 3,000-4,000 บาทก็ถือว่าเยอะมากครับ ทำการเกษตรก็ต้องอาศัยน้ำ น้ำเป็นปัจจัยหลักที่ขาดไม่ได้นะครับ พืชบางชนิดต้องรดเช้ารดเย็น บางทีต้องรด3เวลากลางวันด้วยก็มีนะครับ จะปลูกผักปลูก พืช ก็ต้อง อาศัยที่ปลูก ไม่มีที่ปลูกก็ต้องไปซื้อไปเช่า หรือไม่ก็ปลูกข้างบ้าน อาจจะต้องใช้กระถาง ในการเพาะปลูก ถุงดำ ในการเพาะปลูกหรือว่ากล่องโฟมก็ได้นะครับ ก็ เอาปุ๋ยมาใส่เอาดินมาใส่แล้วก็ ขยายพันธุ์พืช นะครับ จะปลูกผัก สวนครัวหรือว่าปลูกต้นไม้ ก็ได้นะครับ พอเจริญเติบโตแล้วก็ นำไปบริโภคหรือว่า ไปขาย ไปจำหน่ายนะครับ ปุ๋ย เราก็ทำเองได้นะครับพี่น้อง ก็ มีปุ๋ยจุลินทรีย์ที่ทำด้วย น้ำหมักไข่ ใช้น้ำใช้ไข่ นะครับเป็นที่นิยม นำไปรดต้นไม้ ทำให้ต้นไม้งามนะครับ สำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มีครูบาอาจารย์หลายท่านได้ สาธิตได้แนะนำไว้ มาก ทีเดียว แล้วก็มี จุลินทรีย์จาวปลวก จุลินทรีย์จาวปลวกก็นำเอา จาวปลวกหรือว่า สำหรับผมแล้วก็ไปเก็บเอา ปลวก รังปลวกที่ไม่มีตัวนะครับ คือรังปลวกที่ อาจจะโดนน้ำเซาะหรือว่า ปลวกทิ้งแล้วนะครับ ก็ไปนำมาทุบให้ละเอียดแล้วก็ ผสมกับรำข้าว ใส่ น้ำซาวข้าว ก็ สามารถที่จะทำน้ำจาวปลวกได้นะครับ นำไปผสมน้ำรดต้นไม้หรือว่าไป รดขยะ หรือว่าเศษอาหารนำไปหมักเศษอาหาร ก็ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้อากาศ หลังจากฝนตกก็ร้อนอบอ้าวนะครับ ก็มาไลฟ์สด ที่วิทยาลัยครูราชภัฏภูเก็ตนะครับ ตรงนี้ก็มีปลา มีหนองน้ำนะครับ เยอะเลยนะครับ ปลาตรงนี้นะครับ มีน้ำมีปุ๋ย มีที่ มีดินนะครับ ก็ทำให้การปลูกผักของเรา สามารถที่จะนำผลผลิตมาให้นะครับ ทุกวันนี้นิยมใช้ปุ๋ยจุลินทรีย์ ปุ๋ยชีวภาพ ปลอดภัยนะครับ ใช้ที่เราเพาะเองปลูกเองนะครับ ก็ทำให้พืชผักของเราปลอดสารเคมีนะครับ ผลิตเองก็ได้นะครับ ยิ่งจุลินทรีย์ต้นกล้วย น้ำหมักกล้วย หรือว่าเราจะไปขอคำแนะนำจากเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดก็มีแจก แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับปุ๋ยหรือว่าเกี่ยวกับพืชผักเมล็ดพันธุ์ผักนะครับ ก็มีให้บริการ เพราะว่าส่วนตัวผมเองก็ไปขอรับบริการจากเกษตร หรือว่าที่เกี่ยวกับการเกษตรนะครับ เขาก็จะมีคำแนะนำมีปุ๋ยมีเมล็ดพันธุ์ให้นะครับ หน้าฝน หน้าฝนนี้เหมาะสำหรับการเตรียมแปลงผักที่จะปลูก นี่ก็วันที่ 12 เมษายนนะครับ ฝนก็ตกลงมาเยอะมากทีเดียว แต่ว่าต่อนี้จากนี้ไปไม่ทราบว่าจะแล้งหรือว่าจะมีฝนอีกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าที่สวนที่ผมปลูกอยู่นั้น ก็หน้าแล้งแทบจะไม่มีน้ำเลยนะครับ เพราะว่าอยู่บนเขา บนยอดเขา ต้องอาศัยเก็บผักที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อย่างเช่นมะกอก ต้นมะกอกนะครับ ส่วนฟักข้าวก็ประมาณเดือนสิงหากันยา ช่วงที่ฝนตกนะครับ วันนี้ก็ตื่นแต่เช้าเลยครับพี่น้อง ตื่นตี 3 ตี 4 ขึ้นมาเตรียมของไปขายที่หน้าวัด เพราะว่าตลาดที่ไปขายประจำก็ที่หน้าสำนักงานเกษตรจังหวัดภูเก็ต จะมีเฉพาะวันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส แต่ว่าวันอื่นๆก็ต้องไปหาที่ขายเองนะครับ ก็ไปอาศัยหน้าวัดขายผักขายน้ำดื่มขายของกินนะครับ มีพี่น้องไปตักบาตรทำบุญก็แวะซื้อนะครับ ที่หน้าวัดลังสาร ตี 5ก็ไปเตรียม 6 โมงพระเดินรับบิณฑบาต ก็ได้บ้าง ไม่ได้บ้าง แล้วแต่วันนะครับ วันไหนที่มีผู้มีอุปการะคุณมาช่วยอุดหนุนก็ได้ วันไหนไม่มีก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าหยุดอยู่กับที่ไม่ได้ครับพี่น้อง <coughs> ต้องดิ้นรน เพราะว่าต้องดูแลครอบครัว ดูแลลูกสองคนกำลังโตนะครับ วันไหนที่ว่างๆก็ไปที่สวน ไปปลูกผัก แต่ว่าไม่ได้ไปทุกวันครับพี่น้องไปปลูกแล้วก็ทิ้งไว้นะครับ นานๆถึงไปดูสักครั้งหนึ่งไปถอนหญ้า ถ้าตายแล้วก็ตายเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ที่ปลูกไว้ก็มีอ้อยแดง อ้อยแดงนี้ก็ส่วนมากจะนำไปทำน้ำดื่ม เลงเต้นะครับ น้ำดื่ม เอาไปต้มเป็นยาสมุนไพรนะครับ อ้อยแดง แล้วก็มีส้มปล่อยครับพี่น้อง ส้มปล่อยที่นำยอดอ่อนไปต้มไปแกงเปรี้ยวๆครับ ยอดส้มปล่อยก็สามารถเก็บไปขายได้กำละ10 บาทครับ ก็มีหน่อไม้ตรงไผ่ตรงลืมแล้งหรือกิมซุงนะครับ ไผ่ตรงกิมซุงไผ่ตรงออกทุกฤดูกาลครับพี่น้อง ไปปลูกไว้ 2-3 ต้นกำลังแตกหน่อครับ ก็ไม่ค่อยได้ดูแลครับ ผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมาเห็นก็ตัดไปกินบ้าง ก็ถือว่าได้บุญนะครับ ไม่หวง ปลูกไว้ไม่หวงครับพี่น้อง เหลือจากที่พี่น้องตัดไปกินแล้ว ก็ค่อยนำไปขาย ถ้าไม่เหลือก็ไม่เป็นไรนะครับ ปลูกมะเขือพวงไว้2ต้นครับพี่น้อง ส่วนพริกปลูกไว้น้ำป่าไหลทะลักลงมาก็พานำไปหมดเลยนะครับ ต้นพริกที่ปลูกไว้โดนน้ำซัดไปหมด ก็มะละกอไม่ได้ไปรดน้ำก็ยืนต้นตายหลายต้นอยู่นะครับ มีต้นมะกรูด เก็บใบมาขาย แล้วก็ผักที่ขึ้นเองโดยธรรมชาติ ยอดตำลึง ยอดตำลึงก็เก็บ เป็นมัดๆครับพี่น้องมัดละ10 บาท10 บาท ก็ เก็บ ได้เยอะนะครับเพราะว่าขึ้นตามห้วยตาม ริมน้ำครับอุดมสมบูรณ์ ก็ ไผ่ช่วงนี้ ไผ่ตรงก็เริ่มแตกหน่อ แต่ว่าไผ่ตรงใหญ่ตรงยักษ์ ตอนนี้ยังไม่แตกหน่อครับ แต่หน้าฝนนั้นจะแตกหน่อเยอะนะครับ กอหนึ่งก็ตัดได้หลายหน่อ นำไปขายบ้างแปรรูปเป็นหน่อไม้ดองก็ขายดีครับพี่น้อง ก็ ขอขอบพระคุณ พี่ๆน้องๆด้วยนะครับที่ กดติดตาม ตอนนี้ก็ ยอด เหลืออีกประมาณ2ท่านก็จะครบ80นะครับ ตั้งแต่เปิดช่องมาก็ประมาณ4เดือนได้ครับพี่น้อง4เดือนมีผู้กดติดตาม ประมาณ78ท่านนะครับ ก็ลุ้นอยู่ทุกวันเข้าไปดูว่า มียอดผู้ติดตามเท่าไหร่ บางวันมี1ท่าน2ท่านก็ ทำให้ลุ้นนะครับ ดีใจมาก นะครับที่มีผู้กดติดตาม ก็ ขอบคุณนะครับพี่โจโจ้พาเที่ยวทั่วไทย แม่แมว พาปลูกผัก แล้วก็ สวนหรรษาพาเพลิน ท่านก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็เข้ามากดมาติดตาม ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ คืออยากทำ ตั้งใจอยากทำมากครับ แล้วก็ดีใจด้วยนะครับที่ได้ทำ มีโอกาส ส่วนมากจะฟังเสียมากกว่าครับพี่น้อง ฟังครูบาอาจารย์ท่านแนะนำสั่งสอน ไลฟ์สดตอนเช้าๆอย่างอาจารย์เสก สอน ทำ YouTube อาจารย์เสกพาเฮ็ด นะครับ ก็ฟังเกือบทุกเช้า 7 โมงถึง 8 โมงไลฟ์สดของอาจารย์เสก ท่านบอกว่ามีประสบการณ์ ทำ YouTube มา 15 ปีแล้วนะครับก็แนะนำ วิธี แนวคิดแนวทำ นะครับ ก็ ได้ประสบการณ์ได้แนวทาง แต่อาจจะไม่มากได้นิดๆหน่อยๆนะครับพี่น้อง ก็พยายามปฏิบัติตามฝึกฝนอยู่ตลอดนะครับ ก็เป้าหมายหลักทำก็เกี่ยวกับผักพื้นบ้านนะครับ คือตรงไหน ผ่านไปตรงไหนมีที่เขาปลูกไว้ก็เข้าไปสอบถามบ้างศึกษาหาข้อมูลบ้างนะครับ เป็นการเพิ่มวิชาการเพิ่มทักษะ เพิ่มความรู้นะครับ เพราะว่าการได้ทำเกี่ยวกับพืชผักสวนครัวการเกษตร ก็มีความสนุกมีความสุขไปอีกแบบหนึ่งครับ มีความเพลิดเพลินยิ่งถ้าได้ปลูก ต้นไหนที่เจริญงอกงามยิ่งภาคภูมิใจครับ ว่าเป็นฝีมือของเราเองปุ๋ยของเราเองนะครับ เพราะว่าเลี้ยงกระต่ายไว้คอกหนึ่งครับพี่น้องแต่ก่อนมี 30-40 ตัวตอนนี้เหลืออยู่ 4 ตัว ก็นำเอามูลของกระต่ายมาผสมกับใบไม้ แล้วก็ผสมดินผสมเปลือกมะพร้าว แล้วก็ราดด้วยน้ำหมัก พอย่อยดีแล้วก็นำมาปลูกผักทำให้ผักงามนะครับ กระต่ายหนึ่งคอกก็ทำปุ๋ยปลูกผักได้หลายกระสอบเหมือนกันครับพี่น้อง ก็ <coughs> เห็นผักพืชผักที่แปลกตาที่ไม่เคยเห็น ก็จะนำมาขยายพันธุ์นำมาปลูกไว้ที่บ้านนะครับ อย่างเช่นดอกดาหลา ดอกดาหลาก็เป็นที่นิยมนะครับนำไปทำข้าวยำหรือว่าไปหั่นตากแดดทำชาดื่มนะครับ ก็มีประโยชน์มากนะครับ วันนี้คุยกับพี่น้องมาก็นานพอสมควรนะครับ ก็ขอยุติการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีพละกำลังกายแข็งแรง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ โอกาสหน้าไลฟ์สดก็จะมาทักทายพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้ติดตาม ขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ